เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กินแล้วก็มีแห้งเตะกัน พี่น้องเอ้ย กินแล้ว มีแห้งเตะกันเนาะ เบิ่งเพิ่นเด้อพุ่นน่ะ เบิ่งกินแล้วก็มีแห้งเตะกันเนาะ คือคือเลย เห็นล่ะ เอามึงกี่ขันเฮ็ดอย่างเท่ล่ะ นี่เสียงดีแท้ เอาเอา เอา โอ้ บักเสียงดีก็มีบักเสียงบ่ดีก็มี นี่ อืม โอ้บักนี้ไล่บักลายนี่ อืมไล่กันเนาะ ลายขาวนี่ บักล้อกินอยู่ซี่ที่ก็มีเด้อ พี่น้องเอ้ยพุ่นเบิ่งดูพุ่น ไก่ประมาณ บ่หลายหรอก หกเจ็ดสิบโตตอนนี้หรือว่าร้อยก็บ่จัก นับบ่คู โอ้ยเอาตีกันจะเลยเจ้อเจ้อ โอ้หมกบวชสีก็มาเว้ยมื้อนี้ เอา หมกบวชสีก็มา เอาหมกล้ออยู่ทางนี้ก็มีอีก เอา หมกล้อกิน โอ้ รอกินเอาขากัน พี่น้องเอ้ยโอ้ลายๆก็แย่เว้ยลายๆนี่ เป็นสิบเลยเว้ยตอนนี้ลายๆเนาะลายหนึ่งสองลายสามลาย สี่ลายห้าลายหกลายเจ็ดลายแปดลายเก้าลายสิบลายสิบเอ็ดสิบสองนี่ก็ลาย มีบักบวชซีอยู่กับเขาตัวเดียวที่ว่าลง อยู่ ญี่ปุ่นก็มี ไล่ดอกบวชซี เอา น้องเลย เอา ที่รอกินกันอยู่ที่ก็มีอีกเด้ เอา เอากินแล้วก็ฆ่ากันเอา ที่ ที่ก็รอ ที่นี่เอา โอ้ รู้สึกว่ามีหลายตัวอยู่พี่น้องเอ้ย ไก่ เอากินแล้วก็ฆ่ากัน ต้องแย่งกันน้ำบ่ หลายๆก็แยะ อันนี้บักเขียวน้อยนี่ นี่ พุ่นบัก โตดีบักโตพุ่น บักลายหวายพุ่น บักแดงนี่เป็น เจ้าถิ่นบักคุ้มไอ้ไก่ สนผสมพันทาง พี่น้องเอ้ย เอออีพวกนี้แห่หน่อยอีพวกนี้ ฆ่ากัน อีพวกนี้ก็แยะเด้อพี่ เนี่ยแยะ บักลายก็มี ไก่ไก่ วีซีพุ่นนี่ก็มี โอ้กินกัน ดิพวงนะไม่น้อยพี่อีก โอ้ อันนี้บักเขียว อันนี้ปลาแท้ๆล่ะหูขาวหมดเลยมึงนี่ พวกนี้ คนกับปลา นั่นก็คันทอง นี่ พวกบวชซี มีอยู่ปนผสมกับเขาอยู่ตัวเดียวได้เพิ่นมาแต่เสียกับบ่จัก ลูกแปลก <laughs> ถือศีลแต่บ่เพิ่น ถ้าที่เป็นไก่ถือศีลถ้า บักหางหอยนี่ก็ แม่ต้นแม่ต้นทาง มีลูกน้อยอยู่แถวนี้ลูกน้อยมันอยู่คนเดียว ไก่พี่น้องเอ้ย โอ้มันยังบ่ออกลูกน้อยเอาลูกน้อยขึ้นมาตายละ โตเนาะ พี่อันนี้ อันนี้บักทรงหวายอันนี้หวายคือ ผสมพม่าปลา อันนี้บัก แดงน้อยอันนี้ใช่บัก แดงน้อย งามช่วยตัวแดงน้อย แล้วนอกกันก็ มาบัก พวกนี้ก็ไปกิน บ้านเขาพุ่น นี่ก็บักแดงน้อยตัวนึงนี่ พวกนี้ แดงน้อย แดงน้อยตัวนี้ รู้สึกว่างามดีได้ล่ะ นี่คนขึ้นกินแล้วนอนขึ้นต้นม่วง อีกฝูงหนึ่งเด้อ <coughs> นี่อีกฝูงหนึ่งนี่ ฝูงนี่ก็มีหลายตัวอยู่ คลิปไปแค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ไล่ไก่ให้พี่น้องมีพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไก่กับไปหมดละ ขอปิดคลิปไปแค่นี้แหละเด้อพ่อแม่พี่น้อง ม่วง ไปกันเกลี้ยงแล้วไก่กัน นี่ละ ก็อยู่อีซีคุณอีกบ่กี่โตแล้ว พี่น้องเอ้ย ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อถ้า ถ่ายคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มีแต่ตัวสวยๆ ขอปิดคลิปไปแค่นี้แหละขอบคุณครับ ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ